สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้พอมีเวลาหน่อยก็จะมาทวนการวิเคราะห์วิจารณ์มวยชอบช่องเจ็ดสีก่อนการชั่งน้ำหนักนะครับแล้วก็จะมาอ่านคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ติดตาม เป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดนะครับ ก็จะมีคลิปช่วง วิเคราะห์วิจารณ์ก่อนชั่งน้ำหนักคู่เอกกับคู่รองนะครับแล้วก็ มวยรอบปูนเสือสองคู่แรกนะครับ ที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ไปนะครับอำนาจเดชสิทธิยกโมดกับทางด้านเพชรนำชัยสจโต้งปราจีนนะครับคู่นี้ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเพชรนำชัยสจสจโต้งปราจีน ถึง สามสี่ ฟอร์มหลังจะไม่ชนะใครแต่ว่าเจอถึงมวยตัวดีๆนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคู่ชกที่แพ้มาก็ กับอำนาจเดชก็ห่างกันพอสมควรนะครับผมให้เป็นทีเด็ดเลยนะครับคู่แรกลุ้นนับน็อกได้ครับกินเต็ม ส่วนคู่ที่สองนะครับภูมิใจไทยกับเพชรมงคลนะครับ คู่นี้นะครับเรทเปิดมา สองหนึ่ง เลยนะครับอยู่ที่ภูมิใจไทยเป็นต่อ แล้วก็ด้วยความหนักแรงกระดูกหน้าเสือไม่เป็นรองครับวันนี้ลุ้นน้ำนอกได้นะครับ ส่วนคู่ที่สามครับพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์กับชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับชาติพยัคฆ์มวยในเครือผู้จัดส่วนพรเสน่ห์นะครับซ้อมอยู่ที่ค่ายสโชคมีชัยนะครับตัวนี้หนักแรงสูงยาวกว่านะครับวันนี้ได้เปรียบสามเซนติเมตร เจอกับมวยทีมงานเจ้าถิ่นนะครับมวยกับเจ้าบ้านวันนี้เรทเปิดมาเป็นต่อที่สิบเก้า ส่วนตัวผมหน้าเข้าพรเสน่ห์ไว้ก่อนนะครับราคาดีๆค่อยออกตัวบังทุนส่วนคู่เอกของรายการนะครับคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับพบกับทางด้านเพชรรุ่งเรืองออสตึกแดง ซึ่งทางเพชรรุ่งเรืองมาชกแทนเพชรรุ่ง ศิษย์นายกไก่แปดริ้วนะครับเพชรรุ่งก็บาดเจ็บระหว่างการซ้อมนะครับเรทเปิดมาให้ทางด้านคมเพชร ศิษย์สารวัตรเสือซึ่งเป็นมวยในรายการในต่อสิบเก้ามวยคู่นี้ครับคมเพชรหนักแรงลุ้นน้ำนอกได้ครับการทำมวยของ ทีมงานสารวัตรเสือนี่เขาทำมาเล่นอยู่แล้วนะครับลุ้นน้ำนอกได้ เข้าไว้ก่อนได้เปรียบนะครับราคาดีๆราคางามก็ออกตัวบังทุนกินสองข้างเอานะครับ และแฟนคลับที่ร่วมคอมเมนต์เข้ามานะครับคุณรันจวนมาโคตรนะครับผมคิดว่าเพชรรุ่งเรือง ผิดใจใครหรือเปล่าครับใหญ่ๆสูงๆโอ้โหเป็นเหตุผลที่ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่าความใหญ่ความยาววันนี้เป็นอุปสรรคแน่นอน แต่ว่าการเตรียมตัวของคมเพชรดีกว่าคู่นี้น่าคิดนะครับถ้าเล่นแล้วราคาดีก็อย่าลืมออกตัวบังทุนกินสองข้างเอานะครับ มาก็จะเป็น คุณราชัน บุตรพานะครับทำไมหน้าเว็บเปิดคมเพชรห้าสองสามหนึ่งเลยครับราคาน่าจะไหลนะครับเนื่องจากคมเพชรการเตรียมตัวดีกว่านะครับแล้วก็ไฟนี้เนี่ยไม่ได้คุมน้ำหนักเยอะครับต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์เนี่ยเป็นน้ำหนักสบายๆราคาเรทน่าจะไหลนะครับส่วนตัวผมก็มองเป็น มวยน่าเล่นอีกตัวนะครับคมเพชรลุ้นนับนอกได้ครับเตะขาต่อยหมัดแรงตัวนี้นะครับ เอ็ม เค เอ็ม จี ไอ นะครับ จี เอ อาร์ โอ พี กาขอบนะครับคู่เอกต่อยร้อยเจ็ดหรือเปล่าครับ คือคู่เอกเนี่ยตามโปรแกรมมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีการเปลี่ยนแปลงผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับ ก็เป็นมุมสังเวียนนะครับ มุมสังเวียนบลู
พวกผมอาชีพเสริมคือเกษตร
ติดตามเหมือนเดิมคือ ติดตามเหมือนเดิมครับอพรม ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับผมเช่นกันนะครับ อานันต์ปีนภานะครับโอ้นามสกุลเหมือนผู้หมวดที่ที่โรงพักเลยนะครับนามสกุลปีนภา สวัสดีครับอาจารย์คนดีมีคุณธรรมเป็น เอฟ ซี ติดตามมาตลอดโอ้ขอบคุณมากมายครับติดตามผมมาโดยตลอดนะครับเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างผมมา แล้วก็มีความรู้สึกมีมิตรไมตรีดีๆให้แก่กันนะครับขอบคุณมากมาย ต่อไปคุณเปี่ยมศักดิ์บัวสีดำนะครับสวัสดีครับอาจารย์คิดถึงเหมือนเดิมนะครับเช่นกันครับผมขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับ คุณตาลนะครับวิเคราะห์อมรินทร์ด้วยนะครับติดตามครับอ๋ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมพอมีเวลาก็ลงอมรินทร์ให้นะครับลงทีเด็ดไปสองตัวก็รับเต็มๆนะครับ แฟนคลับของครับผม ต่อไปก็หนูพุกพันเนื้อนะครับน้ำยืนฟาร์มโดยกันตนาสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมขอให้กิจการรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ บานาน่าโฟนนะครับสวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้ผมโดยตลอดมานะครับ
เอาสวัสดีครับนักเรียนสวัสดี
ร้านสมายโฟนหมัดมวยอาจารย์
มาเลยมาเลยมาเลย
อย่าประมาทนะครับโอ้ ใช่เลยครับผมการเล่นหมัดมวยเนี่ยเหมือนกล้วยปิ้งอย่าประมาทนะครับ
ไม่ได้แล้ว อ๋อดีครับผมอ๋อสวัสดีครับลูก
ถ้าเล่นเข้าทางก็หนูพุกพันเนื้อน้ำยืนฟาร์มนะครับ ติดตามอาจารย์ไลฟ์สดตลอดครับชอบข้อมูลของอาจารย์มากครับข้อมูลจริงข้อมูลแน่น
อ๋อมือสุดท้ายยัง สบายเลย
ขอขอบคุณนะครับแต่ว่าอาจจะถูกบ้างผิดบ้างปะปนกันไปนะครับ เอ็ม เค เอ็ม จี ไอ เหมือนเดิมนะครับตามครับเห็นเหมือนกันครับเฮงๆครับผมโอ้นะครับ เข้าตัวถูกอย่าลืมบอกตัวบางทุนนะครับขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ศรัทธาสวัสดีครับอาจารย์ช่วงหลังเจ้าเพชรนำชัยแพ้บ่อย จนขาดความมั่นใจได้ครั้งนี้ต้นๆเอาไม่อยู่น่าห่วงครับปลายๆจะถอดใจโอ้คือคืออย่างนี้ครับมวยคู่นี้ ที่ผ่านมานะครับเพชรนำชัยที่แพ้แต่แล้วตัวนี้ดีกว่านะครับดีกว่าเจ้าหน้าเดชนะครับนี่มุมมองตรงๆผมไม่ได้ดูถูกหน้าเดชนะครับแต่ว่า
เอานี่
มวยตัวที่เพชรนำชัยแพ้มาเนี่ยดีกว่าหน้าเดชนะครับ เพชรนำชัยนี่เกรดมวยเนี่ย เท่าๆกับทางด้าน ทางด้านภูมิใจไทยทางด้านฉลามดำเลยนะครับความแข็งแกร่งความหนักแรงใกล้เคียงกัน ผมมองว่าวันนี้อำนาจเดชเนี่ย น่าจะต้านไม่อยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึง คลิปที่เกี่ยวกับการช่วงล้มมวยนิดนึงนะครับ
เขาอบรมต่อเถอะ
คุณศรัทธาแจ้งว่าแฟนคลับเอาพรมครับเอาพรมเป็นเจ้าที่ตำรวจอยู่วงการมวยมานาน
มือนี้มือสุดท้าย มือสุดท้ายก็แสดงว่า
อาจารย์รู้ดีครับว่าเป็นนักมวยไปเสนอล้มกับเซียนมวยล้มไม่มีหรอกไปเสนอ
เข้าใจ สบาย เออผู้ใหญ่จัดการได้แล้ว
เรื่อยเปื่อยแบบนั้น
เดี๋ยวจะเก็บทกให้สรุป
เกิด
มื่อนี้สรุปให้
เซียนเขาไม่เล่นด้วยหรือหมดอนาคตเคสนี้ไม่ยากครับเปิดประวัติคุยกันในไลฟ์สดโอ้ใช่ครับ ที่จริงทั้งสองคนออกมารับสารภาพมันก็น่าจะเกมแล้วนะครับแต่ว่าว่ากันไปตามเกม
ลักษณะ
แต่ว่าในส่วนลึกๆของผมก็ไม่อยากเห็นใครติดคุกนะครับ อยากให้ อยากเห็นวงการมวยอยู่กันแบบพี่แบบน้องนะครับ คนขอนแก่นแฟนเมืองแปะนะครับ คนขอนแก่นน่าจะเป็นคนขอนแก่นแล้วก็ได้แฟนบุรีรัมย์เหมือนเดิมสวัสดีครับอาจารย์ ผมมองว่าเป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ คนจ้างแน่นอนว่ามีเป้าหมายชัดเจนคือเพื่อการได้เปรียบในผลพนัน ซึ่งถ้าจะนับเป็นตัวเงินก็คงจะมากมายมหาศาลแน่นอนครับ เขาเล่นกันเยอะครับพวกนี้ ทั้งทั้งมวยพักยก ทั้งแทงเลททั้งหน้าตู้ ทั้งในเวทีโอ้โห หลักล้านนะครับ หลักล้าน ผมว่าถึงจะสมัครใจหรือ หรืออะไรก็ต้องรับโทษอยู่ดีนะครับ คุณสวัสดิ์ผู้มีรันนะครับ ขอให้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวน หาข้อเท็จจริงพยานหลักฐาน เอาผิดผู้ต้องหา ก็ชัดเจนอยู่นะครับ เพราะว่าทั้งสองเนี่ยมารับสารภาพนะครับ แล้วก็มีหลักฐานชัดเจน แล้วแต่การดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจและก็ผู้เกี่ยวข้องจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ติดตามดูนะครับ ใช่เข็มนะครับ เพื่อความบันเทิงโอ้ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นความบันเทิงนะครับ ถ้าจะเข้าก็ราคาดีๆก็ออกตัวบางทุนนะครับ อย่าไปฝังนะครับ อันตรายช้าหรือเร็วก็ปวดร้าว กรณี การแก้ไขนักมวยล้มมวยนะครับ ยากครับ เพราะมีการพนันมาเกี่ยวข้อง ผมว่ามวยล้มจับไม่ได้ก็น่าจะมี นะครับ ช่วง ต่อยสนามปิดมานี้ โอ้เยอะแล้วครับ การล้มในช่วงหลังๆนี้เยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีเสียงในเวทีไม่มีคนกดดันนะครับ กรรมการก็ตัดสินง่าย ผ่านนะครับ พูดง่ายๆถ้าถ้าคุยกันก็ผมขออนุญาตกรรมการนะครับ ไม่ได้ดูถูกนะครับ คุยกับนักมวยเสร็จ คุยกับกรรมการนะครับ ไม่มีไล่ไม่มีเพราะไม่มีเสียงหูแล้วครับ ไม่ไล่งานก็ผ่านจบครับ คนรับกรรมคือพวกเรานะครับ คุณสุวินจันทบุญนะครับ คุณจ้างคนล้มอยากได้เงิน การพนันเข้ามายุ่งนะครับ ยิ่งเป็นสีเทาอยู่แล้วก็กลายเป็นสีดำถูกต้องเลยครับ ผม สีเทาอยู่แล้วนะครับ กรรมการเนี่ยตัดสินโดนตำหนิโดนว่าอยู่บ่อยๆผมก็ไม่อยากพูดบ่อยนะครับเราจะมาพลานเกลียดผมด้วยซ้ำไปนะครับ ผมก็เป็นอกเงาที่ส่องสะท้อนกลับแค่นั้นเองนะครับ ท้ายนี้ขอให้แฟนคลับจงโชคดีร่ำรวยนะครับ ปลอดโรคโควิด แล้วก็เดินทางออกมาหาเงินก็ได้เงินได้ทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด ขอบคุณในมิตรไมตรีที่มีให้กับผมนะครับ ขอให้โชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ